ขออนุญาตลงคลิปนี้อีกรอบนะคะ เนื่องจากเมื่อวานเกิดเหตุการณ์ขัดข้องนะคะ ก็คือลงคลิปไปแล้วก็โดนแบน เนื่องจากอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นเสียงเพลงแหละ อ่ะ วันนี้แก้ตัวใหม่นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาปรุงอาหารตามซีซันนอลค่ะ เป็นอาหารประจำฤดูกาลนะคะ ก็คือหมกปลาซิว เป็นปลาซิวที่ไปยกสะดุ้งมานะคะ อันนี้เป็นคลิปเก่านะคะ แต่ก็เอามาอัดเสียงใหม่ จะเป็นปลาซิว ปลาสร้อย ปลาขาว ปลาเขียว ปลาดำ ปลาแหล่นะคะ จะมีหลายอย่าง แล้วก็จะใส่สมุนไพรใกล้ตัวนะคะ หรือว่ากินได้ของเรา มีใบมะขาม มีใบผักอีเลิศ หรือว่าใบชะพลู ใส่พริก ลูกโดดนะคะ ใส่ตะไคร้นิดหน่อยเพื่อให้มันมีกลิ่นสมุนไพร จะได้ไม่คาว แล้วก็สิใส่เกลือจักหน่อยนะคะ เพื่อตัดรส ผงปรุงรสนิดหน่อยเพื่อให้มีรสชาติอูมามิ แล้วก็รสชาติปลาแรมแช่มช้อยนะคะ หลังจากนั้นก็เปิดเตาแก๊ส จริงๆก็คือเตาแก๊สนั่นแหละค่ะ มุกตลกซึ่งไม่ตลกเลย แล้วก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ หมก หรือว่าตั้งไฟไว้นะคะ จนกว่าน้ำมันจะแห้งลง ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ก็สิหมกไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราปรับคลิปแบบรวดเร็ว เหมือนสายฟ้าฟาดนะคะ มันก็สิเร็วนิดนึงนะคะ ถ้าทำจริงก็น่าจะใช้เวลานานพอสมควร ปิดฝาหม้อเอาไว้นะคะ เพื่อให้ไอน้ำมันตกกระทบลงไปในตัวปลา ปลาจะได้สุกเร็วขึ้นกว่าเดิมค่ะ แทนแทนแทน นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จนะคะ พร้อมทานแล้ว รสชาติเป็นอย่างไรก็บ่ฮู้นะคะ ยังบ่ได้ชิม นี่ค่ะ น้ำแห้งมันก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ น่ารับประทานมาก เอาข้าวเหนียวมาตุ้ยมาจ้ำค่ะ แซ่บค่ะ